ว่าเนื้อกับเบิ่งเช้านี่เนาะครับเนาะซื้อมาก็เอาแช่ตู้ไว้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับมาก็จัง มาเฮ็ดแนวกินแล้วก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ ส่วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนเนาะครับมื้อนี้กะมาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับผมบ่าวหน่อยเรากินแล้วก็ น้องเนยแล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก้อยขมครับพี่น้องมีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากให้กิน ลาบเลือดลอยเลือด เอ้ยได้มาก้อยขมกับซอยจุครับ ตัวนี้ซอยจุครับ แบ่งครึ่งด้วย คันเทน่าสามสิบกีบเปิดไฟเนาะครับมาแบบค่ำๆมื้อนี้ก็ได้เอ้าผักกับผักแกมก็มีผักกระเดานำพี่น้อง และก็ผักกรอบมีกระเทียมมีบักพริก แจ่วจิ้มพร้อมบ่ต้องเว้าลายยายหาเนาะครับพี่น้องก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยแล้วกินและก็ครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เอาลงมือก่อนหมู่เลยครับคำแรกแหกมาน เขาก็เหนียวๆจังหน่อย อืม สภาพเดิม กำลังกลับมา เอาคำแรกพี่น้อง ยุบ อืม
อืม อืม
ขันเสือจุ่มเจียว
แจ่วแบบสุดยอดเลย
อันสูงสูงนะ
อืม เอาละบ่ตัวนี้
บรรยากาศแบบค่ำๆ กินแบบแซ่บๆบ่ต้อง บ่ต้องฝ่าวนะครับพี่น้องมีไฟแล้ว เอา ก่อนสิ บ่มี แก้วเนาะ เดี๋ยวแก่ข้าวก่อนครับพี่น้อง <laughs> มันจังสิรื่น อืม เอ้ย แก่ข้าวก็ต้องลบเลยครับจังหน่อย บ่มีแก้ว
อืม
<laughs> ลองจุมั้งครับพี่น้อง นะครับใส่ครับ พอข้ามเขาไปเลย เจียวแบบข้นๆ พี่น้องเลย อืม
อืม สุดยอดน้องเลย
โคตรแซ่บ
อืม
เมนูก็เป็นเมนูที่ ยังหนังเลย
โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บ อืม
อืม
อืม ผมไม่ไว้มามักแต่บักพริกเขียว บักพริกเขียวของน้องเนย
อืม
แซ่บไปดีพี่น้องเลย ก้อย ลาบดิบ แต่ว่าเนื้อกะบ่ เบิ่นว่า บ่สดกะสดแน่อยู่ครับกะ กำลังแซ่บ กำลังหอม เพราะว่าเนื้อกับเบิ่งเช้านี่เนาะครับเนาะซื้อมาก็เอาแช่ตู้ไว้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับมาก็จัง มาเฮ็ดแนวกินแล้วก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว น้องเนยอยากให้สิ้นเดือนเร็วๆอะครับ ว่าเดือนหน้าจะเป็นเดือนแห่งความรัก ผักกระเดานี่บ่เป็นผักกระเดาหวานนะครับพี่น้อง ผักกระเดานี่เป็นผักกระเดาขม เพิ่นว่าผักกระเดาหวานผักกระเดาหวานผมก็หาเลาะหาเอาบ่พอ พอแต่ผักกระเดาขมขมหน่อย ขมแห้ง <laughs> เบาหยอกซื่อๆเด้อครับพี่น้อง มันก็เป็นผักกระเดาที่มันออกมันๆครับ ที่เพิ่นว่า ผักกระเดาหวานเนาะ มันจะออกมันๆมันจะบ่ขมแห้งครับพี่น้อง อืม ลืม ลืมหั่น หัวหอมใส่น้ำ เวลาหยิบถือมันก็หอมเข้าไปนำกันห่วยๆเลยพี่น้อง หั่นใส่ไปนำนี่บ่ต้องกินกับเลยครับพี่น้อง ก็จัดจานดีเมนูนี้ เต็มถาดคือเก่า เนื้อโลหนึ่งเทิงจุเทิงลาบ เทิงซอย น้องเนยว่าเมนูนี้ในเดือนนี้ ในสองเดือนแน่นอน
<laughs>
มันก็เลยลงแบบโดด
สองเดือน เมนูนี้ประมาณสองเดือนครับพี่น้องจังได กลับมา พี่น้องเพิ่นขอมาเพิ่นว่า อยากเห็น ลาบเลือด แต่ก็บ่ได้ใส่เลือดหลายนะครับพี่น้อง เอาแบบ ลาบก้อยขม จัดให้เด้อครับพี่น้อง ที่เพิ่นขอมาครับ คันมีโอกาส ก็ได้จัดให้ครับ พี่น้องขอมาก็มีแต่เมนูแซ่บๆเนาะ
อืม
แต่ว่าก็หาโอกาสที่จะไป อืมยาก เอ้าบ่ยุบ ทำยังไง อืม
อืม
อืมกองจนพูน อืม
จำแจ่วนำแหน่จักหน่อย อืม อืม
อืม น้องคนมาอืม
เออ อืม
อืมผักกระเดาผักกระเดาหวาน
<laughs> เอาบักพริกใส่นำ
กูได้มาขมนี่
อืม
ผักกระเดาตัวนี้ขมมีดีครับพี่น้อง
อืม ดีล่ะ
อืม
อืม
อืม ขมดี
<laughs> อืม อืม แบบจุก็มีเนาะ อืม
อืม อืม จุก็มี เด็กๆอ่ะ มื้อนี้เด็กๆก็อาจสิบ่มาเนาะครับเนาะ เพราะว่าแต่งให้กินแล้ว ทำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม
ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบเนาะ อืมแต่มันแซ่บบ่น้องเนย
แซ่บ
อืมสุดยอด อืม
ไม่หรอก คนพูดถ้าแตกดิบ เห็นคลิปเห็นคลิปเป็นเบาเนาะ มี อยู่คนเบาเห็นอยู่ในนั้น เบาหยอกนัวหัวมวนเนาะครับพี่น้อง
อืม
ก็ขอตรวจขอแพ้เด้อครับคันเบาผิดประการใดก็ได้ คันบ่เบาก็บ่ได้หัวคันบ่ตัวก็บ่ได้ม่วน
อืม
คือกันกับกินข้าวครับ ผู้กินก็อิ่ม
ผู้บ่กินก็บ่อิ่ม
ผู้พี่ อืมผู้พี่น้องนั่งเบิ่งก็หิวนำ <laughs> หาแนวมากินนำกันครับพี่น้อง ลาบเหนียว ข้าวติดมือเนาะ
ข้าวหยัง
หืม
<laughs> ข้าวหยัง
ข้าวติดมือ
แล้วเขาเอิ้นว่าข้าวหยัง
ข้าวติดมือใช่ไหม
อืม
เอา ข้าวติดมือมาข้าวหยังล่ะ นี่ข้าวต้องกินตอนนี้นี่บ่
อืมข้าวที่กินตอนนี้
อืมข้าวเหนียวโอ้ยรับมุกบ่ทัน อืม น้องเนยครับเป็นผู้หนึ่ง แต่ว่าเอาหนึ่ง อุ่นข้าวเก่าเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่ครับมันก็มันก็เหนียว ข้าวติดมือ เบิ่งเอานะครับพี่น้อง <laughs> บ่แซ่บบ่แซ่บ มันต้องหูดด้วยเนาะ อืม แต่อยู่กับยาเกมมาลาดแบบนี้ น้อง
อืม กินไปกินมาเผ็ดเลย
ไป อืม เดี๋ยวไม่กินเขาเลยนะ
โหเลย ไป
บักไผ่ บอก
อืม
อืมหาม เอ้า มีผักกระเฉดน้ำหอมพี่น้อง ผักกระเฉด ท่านได้ใส่กับตำ ตำกุ้งเนาะตำกุ้งสดเนาะก็จะเสียบเนาะ มื้ออื่นจัดเป็นยังไง แล้วใช้น้องเนยไปซื้อกุ้งสดมื้ออื่นนี่เนาะ อืมพอดีเลยที่ตำกุ้งสดใส่กับ ผักกระเฉดพันข้าวปุ้นไข่ๆก็ยังยำเนาะอู้ก็สิเป็นตาแซ่บว่ะ เห็นผักกระเฉดมั้งครับพี่น้อง ผมจะมีความทรงจำหนึ่ง ตอนไปเฮ็ดงานกรุงเทพ อยู่ผู้เดียว สั่งยำมากิน เพิ่นจะ ยำมัน ยำมาม่ามันก็คือใส่ผักกระเฉดนะครับ ผมบ่เคยกินแต่ว่าอยู่ผู้เดียวก็สั่งมากิน เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นตะกี้ ผมก็เลยจำกันกินผักกระเฉดนี่แหละแล้วก็ว่าถ้ากินกับยำกินแล้วมันสิแซ่บ เป็นความทรงจำตั้งแต่สมัย สมัยเป็นบ่าว
อืม
เนื้อโลหนึ่งครับพี่น้อง
สุดยอด
เบิ่งเอาครับ โลหนึ่งสามคน อืม
เป็นยังไงน้องเนย สุดยอดปะ อืม อืม
จับเลยดูเนี่ย
ตรงนี้ไปใส่ เอาผักบ่ โอ้กระเทียมนี่มันสิมีบางหัวเนาะครับพี่น้องที่มันมีอันความ
อืม
จาดจานสงสัยสิเป็นอยู่นี่อันนี้มันมั้ง มันเขียวๆอันบ่ แบบอกฮ้อนแล้วก็เผ็ดแล้วก็อันนั้นเลยพี่น้อง สงสัยแกนในมันนี่บ่ผมก็บ่รู้เนาะ กัดได้ปลายมันมันก็บ่จาด ต้องหันแม่อันมุมเข้าไป <laughs> แบบจาดเข้าไปเลยพี่น้อง เบาน้ำกินน้ำครับ แต่ว่าเสียงก็บ่คือเก่าแล้วครับพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน หลังจากที่อาทิตย์หนึ่ง อากาศเย็นๆมามามื้อนี้ก็เริ่ม ร้อนแล้วครับพี่น้อง อืม อืม น้องเนยเอาบ่คำยังไง
ยำ
สองอืม ซอยจุอืม อืม อืม ออกมาข้างหลัง เด็กๆมาแล้วครับพี่น้อง อ้าตัว โลหนึ่งสามคนบ่เบิด ไม่ได้เห็นข้าเจ้ากินนี่ ผู้เดียวกินหาโลหกโล
น้ำไม่เนี่ย
อืม ผักกระเฉดหรือว่า เอาอย่างนี้ ผักกระเฉดเนาะ
ก็ไปเทน้ำ
อืม
อืม
<laughs>
น้ำพึ่งบก
ก็เสียน้ำ
เก็บมาจากน้ำมันกระบก
มา
ฮะ <laughs> น้อย
เก็บมันจากน้ำกระบอก
<coughs>
ถ้าจะไปจากบกมันจะเป็นหนัก อืม
เก็บมาจากน้ำจะกินอยู่ทั้งบนบก
อืม
อืม
ผู้สาวกินเป็นแต่เผ็ด
โมเมนต์ ที่มาเอาอยู่บนบกเลยครับขาลงไปกินในน้ำตัว
<laughs>
อืม
แม่กินจุหลายแม่เผ็ด
อืมเอา เลื่อนมานี่
แบบนี้สิเลยนะน้องเนย สุดยอด
แซ่บครับพี่น้องแต่ว่า เวลานี่พี่น้องฟังมึงนะครับเสียง มันจะมีเสียงแมงเสียงแล้วเนาะอย่ามันรบกวนพี่น้องอย่าพี่น้องบ่ได้ยินเสียงเบาเจรจากันเอาละครับพี่น้อง
ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ